สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัดกัน แต่ก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดเด็กๆมาดู แล้วก็มาทายพยัญชนะ แล้วก็ตัวอักษรภาษาอังกฤษกันก่อนนะคะ ตัวนี้ตัวอะไรคะ
รอเรือค่ะ
เก่งมากค่ะ
ฝอฝาค่ะ
เยี่ยมค่ะ
ฐอฐานค่ะ
เก่งมากค่ะ
ยอยักษ์ค่ะ
เก่งมากค่ะ
ทอผู้เฒ่าค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ
นอหนูค่ะ
ค่ะ
สอฤาษีค่ะ
เก่งมากค่ะ ต่อไปตัวเลขกันบ้าง
เลข6ค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ เลข6ต่อไป
เลข4ค่ะ
เก่งมากค่ะ
เลข3ค่ะ
เลข3นะคะ แบบนี้เลย ภาษาอังกฤษบ้างค่ะ
D ค่ะ
D dolphin โลมา
F ค่ะ
F fox หมาป่า
M ค่ะ
M monkey ลิง
Q ค่ะ
นี่ Q พิมพ์ใหญ่ ส่วนนี้ Q พิมพ์เล็ก Q Queen ราชินี
K ค่ะ
K พิมพ์ใหญ่ K พิมพ์เล็ก K key กุญแจนะคะ เก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเองด้วย ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆ ค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ วิชาเรียนรู้บุคคลและสถานที่แวดล้อมตัวเด็กค่ะ เปิดไปหน้าที่ 22 เปิดมาหน้าที่ 22 นะคะ รู้จักอาชีพ สนทนาจากภาพและระบายสีภาพบุคคลที่อยู่ในโรงเรียน พร้อมบอกเล่าความรู้สึกที่มีต่อคุณครูของเรานะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพ ภาพไหนที่อยู่เป็นบุคคลที่อยู่ในโรงเรียนคะ ภาพที่1 คุณหมอพยาบาล ภาพที่2 คุณตำรวจ ภาพที่3 คุณครู ภาพไหนเอ่ย ภาพที่3 คุณครูนะคะ ให้เด็กๆระบายคุณครู แล้วก็พร้อมบอกเล่าความรู้สึกที่มีต่อคุณครูของเราค่ะ เด็กๆรู้สึกยังไงบ้างกับคุณครูนุ่มนิ่ม แล้วก็คุณครูฟิล์มคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ก็เปิดมาหน้าที่ 23 หน้าที่ 23 อาชีพน่ารู้ ฟังปริศนาคำทาย แล้วขีดเส้นถูกลงในวงกลมภาพอาชีพที่เป็นคำตอบ เด็กๆสามารถตอบได้มากกว่า 1 ภาพนะคะ และระบายสี อาชีพใดเอ่ย ช่วยดูแลรักษาคนป่วยอยู่ในโรงพยาบาล มีคุณหมอ ทหาร นักร้อง แล้วก็พยาบาล ภาพไหนคะ มีคุณหมอกับพยาบาล ให้เด็กๆติ๊กถูกนะคะ ในภาพที่เป็นคุณหมอแล้วก็พยาบาล จากนั้นก็ระบายสีคุณหมอกับพยาบาล โอเคค่ะ นี่นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้ว ก็เปิดมาหน้าที่ 24 หน้าที่ 24 ตำรวจจับผู้ร้าย สนทนาเกี่ยวกับอาชีพตำรวจ สังเกตภาพและกากบาททับเงาที่ตรงกับภาพแล้วระบายสี ให้เด็กๆระบายสีภาพคุณตำรวจนะคะ ภาพไหนภาพที่1กับภาพที่2ภาพไหนที่เป็นเงาของภาพที่กำหนดคะ ภาพที่1ให้เด็กๆกากบาทลงไปนะคะ กากบาทลงไปในภาพที่1ภาพเงาที่1นะคะ ส่วนรูปภาพคุณตำรวจผู้หญิงภาพที่2นะคะ ให้เด็กๆทำเอง คุณตำรวจมีหน้าที่ทำอะไรคะเด็กๆ คุณตำรวจมีหน้าที่ดูแลประชาชน จับผู้ร้าย เด็กๆทำเสร็จหรือยังนะ ครูฟิล์มจะเฉลยแล้วนะ เฉลยนะคะ คุณตำรวจผู้หญิง เงาของคุณตำรวจผู้หญิงนะคะ ก็จะเป็นเงาที่2 ให้กากบาททับไปเลย แล้วก็ระบายสีภาพตำรวจผู้หญิงด้วยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้ว ก็เปิดมาหน้าที่ 40 ค่ะ เล่นน้ำในวันสงกรานต์ สนทนาเกี่ยวกับกิจกรรมในวันสงกรานต์ แล้ววาดภาพตามรอยปะ พร้อมบอกชื่อภาพ แล้วระบายสีภาพนะคะ ในวันสงกรานต์เราทำอะไรกันบ้างคะเด็กๆ ในวันสงกรานต์เราก็จะเล่นน้ำ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ไปวัดทำบุญ เราไม่ได้เล่นน้ำสงกรานต์กัน2ปีแล้วนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ามีโควิด-19 ให้เด็กๆวาดภาพตามรอยปะเลยค่ะ แล้วก็ระบายสีภาพด้วยนะคะ ภาพที่เด็กๆวาดตามรอยปะอยู่นี้คือภาพอะไรคะ ให้เด็กๆตั้งชื่อภาพมา ภาพก็คือขันน้ำ ก็จะมีดอกไม้ลอยอยู่ในน้ำนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็เปิดมาหน้าที่ 41 นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับวันลอยกระทง สนทนาเกี่ยวกับกิจกรรมในวันลอยกระทง และปริศนาคำกร แล้วระบายสีภาพกระทงที่เป็นคำตอบ กระทงใบไหน ใบใหญ่กว่าใคร ระบายสีในกระทงใบใหญ่ ใบไหนคะ เด็กๆจะต้องระบายสีในกระทงใบไหนนะ ระบายในกระทงใบใหญ่หรือใบเล็กคะ ใบใหญ่ ให้เด็กๆระบายสีในกระทงใบใหญ่ไปเลย กิจกรรมในวันลอยกระทงเราจะทำอะไรกันบ้างคะ เราก็จะทำกระทงเพื่อไปลอยน้ำขอขมาพระแม่คงคา ที่เราใช้น้ำในทุกๆปีนะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จแล้วก็เก็บวัสดุอุปกรณ์ให้เรียบร้อย สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย